ครับพี่น้องชาวทุกท่านวันนี้มาพบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานจังหวัดชัยภูมิคือเก่านะครับ วันนี้ช่างกสิมารีวิว และนำเสนอเกี่ยวกับ ว่าวก้านลานแกะลายนะครับ แกะลายบนโครงว่าวนะครับ ครับผมลองมาเบิ่งตัวแรกกันเลยครับผมบ่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่จะเป็น ว่าวทรง ไทยผสมเขมรนะครับ อันนี้ที่กลายเป็นของประเทศเขมรนะครับหรือกัมพูชาครับประเทศพื้นบ้านเฮา นี่ก็เป็นทรงปีกว่าวผมเองครับผมทรงไทยเฮานะครับ นี่ก็มาแกะเป็น นกอินทรีครับนี่ครับ ลายนกอินทรีเราออกแบบให้มันเข้ากันกับเนื้อไม้ที่มีอยู่นะครับ นี่ครับผม เบิ่งลายใหม่ครับลายล้านสีสวยงามเลยครับผม ลายธรรมชาติของไม้ลานนะครับผม สวยงามครับ เบิ่งอีกด้านนะครับ อีกด้านครับผม ผู้ใดสนใจก็ในการแกะสลักก็ลองเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวให้กำลังไม้ ให้มันปกตินำนะครับ เราแกะลายให้มันอยู่ส่วนเกินของกำลังไม้นะครับบ่ได้แกะ เข้าไปในกำลังไม้ที่เราใช้ในการเฮ็ดว่าวนะครับผม ปีกก็มีการแกะนะครับ ปีกก็แกะสลักนะครับ นี่คล้ายๆเป็นกรงเล็บของอินทรีนะครับ กรงเล็บเหยี่ยวนะครับแหลมๆนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ อย่าแกะกินเนื้อไม้เข้าไปนะครับ ให้มันอยู่บนกำลังปีกของว่าวนะครับ ที่เราจะใส่ในแต่ขนาดนะครับ นี่ครับผม เราแกะครับผม นะครับ ก็ท้าย ส่วนท้ายก็แกะครับผม แกะลายทั้งตัวนะครับ นี่นะครับ ต่อไปจะเป็น แกะลายมังกรครับมันจะเป็นจุฬาขนาด1.60 เซนนะครับ ส่วน4บวกนะครับ จะเป็นสูตรของผมเองนะครับ นี่เป็นแกะมังกรครับผม อากาศร้อน ผ้ามันจะตึงครับ ตึงมากเลยครับ นี่ครับผมมังกรคาดแก้วนะครับ มันจะเป็นลายรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นมังกรครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ พัฒนาฝีมือของช่างนะครับ แล้วก็แกะเป็นลายขึ้นมานะครับ นี่แกะเป็นแบบเล็บมังกรนะครับ แทนเป็นเล็บมังกรนะครับ เป็น พนมมือขอบคุณลูกค้านะครับ จุดมัดสุ่มขากบนะครับ ด้านหนึ่งครับอีกด้านนะครับ ครับจะมี เขาตุปูติปินะครับผม สวยงาม ตามลูกค้าสั่งนะครับผม บอกแห้งเลยครับเลี้ยงลูกหน่อยน้ำครับก็เลยบอกแบบยอมๆนะครับเมื่อนี้ <coughs> ส่วนหัวก็แกะเป็น หัวดอกบัวหรือหัวขุนนะครับผมฐานสองชั้นครับธรรมดานะครับผม เพิ่มคุณค่าในเนื้อใน ว่าวไปในตัวหรือเปล่าให้คุณค่า ธรรมชาตินะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับผม รุ่นธรรมดานะครับ นี่เมตร50 เซนนะครับ รอตัดสีร่องครับผมอันนี้ร่อง นี่เป็นลายธรรมดาครับลายธรรมดาจะแกะแค่นี้ครับ แกะแค่ช่วงล่างครับ แกะรอบเลยนะครับแกะรอบเลย ครับแล้วแต่ ช่างสีออกแบบลายแบบใดใส่เข้าไปนะครับผม แกะหมดเลยครับเนี่ยตั้งแต่จุดมัดปีกล่างลงมาครับ แกะมาหมดเลยครับ ส่วน ตัวนี้ก็คือเขานะครับ standard ไว้ คือพนมมือครับขอบคุณลูกค้านะครับผม คือรุ่นธรรมดานะครับผม ธรรมดา มันจะไม่ได้บวกค่าแกะนะครับ มีรุ่นธรรมดารุ่นหนึ่งนะครับนี่เป็น3ส่วนบวกนะครับขนาด3ส่วนบวก อันนี้สูตร3ส่วนบวกครับ แกะไล่กันนะครับแกะไล่ เป็นรุ่น ธรรมดาครับแกะไล่ให้กันเนาะครับ ครับผม ด้านหน้า อันนี้พร้อมร่องครับร่องคือร่องอย่างเดียวนะครับ รอร่มครับรอร่มน่าจะสิ้นเดือนนี้จะมากนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น ธรรมดากันครับอันนี้ร่องแล้วครับนี่ติดแปะ3สีครับ นี่ร่องเรียบร้อยครับพร้อมส่งครับผม รีวิวเสร็จก็จะเตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับผม วันนี้ก็มานำเสนอรีวิวให้พี่น้องเราได้เบิ่ง กันนะครับงานก่อนส่งครับ ชุดนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตาม ที่เขานะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกการที่ติดตามกันมาตลอดที่เขานะครับผม คลิปนี้ก็ ขอจากพี่น้องเข้าไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม